สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยห่างหายกันไปดนเนี่ยค่ะกับ YouTube บ่ทันบ่ได้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า YouTube ค่ะนานๆจังได้พ้อกันค่ะพี่น้องนี่พามาชมคลองสวยๆค่ะหลังจากรีโนเวทเพิ่นใหม่แต่ก่อนผักกะแยงเพิ่นหนาหลายค่ะพี่น้อง เลยเปลี่ยนทรงผมให้เพิ่นใหม่ตัดตัดผมให้ใหม่ก็ว่าซั่นล่ะค่ะรื้อ รื้อผักกะแยงออกค่ะมันหนาโพดก็เลยเหลือไว้แต่บางๆแล้วก็เอาผัก เอาจอกมาใส่ค่ะพี่น้องเปลี่ยนสไตล์เพิ่น เพราะว่า หน้าหน้าแล้งนี่มันซูนบ่ได้ค่ะเพราะว่าผักกะแยงนี่มันหนาน้ำมันสิได้เย็น ป่าหน้าแล้งมันร้อนมันก็ต้องมีอาศัยมีร่มนะค่ะพอเข้าหน้าฝนน้ำมันเย็นแล้วก็เลยรื้อผักกะแยงขึ้นค่ะรื้อออกมันหนาค่ะตัดแต่งใหม่นั่นล่ะให้มันหนา เพื่อว่าสิให้มันได้สวยงามค่ะเพราะว่าหน้าฝนมามันก็รกย้านงูเงี้ยวหลายก็เลยตัดแต่งให้เพิ่นแปลนนี่นี่ล่ะค่ะขนาดตัดแต่งแล้วก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อืม ก็จังว่าได้ตัดออกใหม่ นี่ค่ะพี่น้องคลองตัวนี้คือคลองต้นแบบคลอง คลองเส้นแรกของของนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คลองเส้นแรก อันมันสิเป็นรูปตัวออ่างนี่ค่ะพี่น้องออ่างก็หมายความว่าความอุดมสมบูรณ์อิ่มเอมอบอุ่นค่ะก็ความหมายก็เว้าเอาเองล่ะค่ะพี่น้องที่มันเป็นออ่างบ่ได้ตั้งใจขุดเด้ค่ะเพราะว่าเราปลูกต้นไม้ก่อน ขุดคลองค่ะพอเราขุดคลองนำก้นหม้องใดมีกกไม้เราก็หลีกออก เราก็หลีกไปเรื่อยๆค่ะมันก็เลยได้รูปออ่างค่ะพี่น้องนี่ล่ะที่มาของออ่างค่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆจังซี่ค่ะพี่น้องปลาก็บ่แน่นคือเก่าปานใดค่ะพี่น้องกินไปนำอันนี้ไปนำเหลือบ่หลายค่ะจังสิปล่อยงวดใหม่ค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮ็ดแล้วมันมีประโยชน์จังว่าอยากเอามาถ่ายทอดอยากให้พี่น้องเป็นแรงจูงใจอยากให้พี่น้องเฮ็ดค่ะพี่น้อง ผักน้ำ ผักน้ำชนิดต่างๆค่ะเฮามาปลูกมันได้กินเบิดค่ะผักกะแยงผักเกษตรผักบุ้ง นี่ค่ะพี่น้องเอามาใส่เลย เดี๋ยวนี้กำลังได้ผักแว่นแก้วมาค่ะพี่น้องกำลังสิเสียบ อันแฟน แฟนพันธุ์แท้เฮาพุ่นล่ะเพิ่นส่งมาจาก อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะเพิ่นเพิ่นส่งผักแว่นแก้วมาให้ค่ะพี่น้อง อันปลูกไว้จักสิยั่งบ่ยั่งย้านปลากินเบิดอยู่ปลูกใกล้น้ำโพดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะให้เบิ่งบรรยากาศในสวนค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันสามปีเต็มแล้วค่ะมันล่มสามปีกว่าแล้วค่ะ <coughs> มันสิล่มลื่นแล้วค่ะพี่น้องผัก ผลไม้รากไม้บางต้นที่เขาครบอายุก็ได้กินหน่วยกินดอก <coughs> ออกดอกออกผลล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะบักนาวบักนาวแป้นก็เป็นล่ะค่ะพี่น้องอันนี้ เพิ่นทีละ ความอุดมสมบูรณ์พอฮอดหน้าฝนแห้งเขียวยกกำลังสองค่ะพี่น้องเป็นตะเบิงแห้ง นี่แหละค่ะพี่น้องชมไปเรื่อยๆเด้อค่ะโอ้ยที่มันงาม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจยามเฮามาในเมื่อย เมื่อยมีเรื่องว้าวุ่นในใจเฮาก็มานั่งเบิ่งน้ำนี่แหละค่ะนั่งเบิ่งน้ำเบิ่งปลา ก็เพลินไปได้ล่ะก็ลืมไปก็มีความสุขเด้อค่ะพี่น้อง อืม ถ้าผู้ใดติดตามเรื่อยๆก็ติดตามเบานิวก็สิได้มาอัปเดตบ่อยแห้งค่ะสวนนี้ อันนี้พี่แป๋วก็เอาลง YouTube ฝากกดติดตามในเด้อค่ะพี่น้องยังบ่ทันผ่านจักเทื่ออยู่ ยังบ่ทันปังอยู่ค่ะพี่น้องก็เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะก็สิถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องเบิ่งทาง YouTube บ้างทางเพจบ้าง เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะความม่วนเฮ็ดเพื่อใจมักค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ผ่านดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่าน นี่ล่ะค่ะพี่น้องให้พี่น้องชมบรรยากาศ คลองงามๆค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆปลาดุกก็ใหญ่แล้วเด้ค่ะปลาเข็ง อันมื้อวานนี่เห็นลูกปลาดุกเด้ค่ะแสดงว่าปลาดุกมันนั่น ที่ว่ามันกลายพันธุ์มันเป็นหมันมันเบิดอายุมันบ่ค่ะมันละออกลูกว่าแม่นเบิ่งบ่ผิดค่ะว่าแม่นลูกปลาดุก มอเตอร์ซ้ำนี่ก้อยนี่ค่ะบ่ได้เอาปลาดุกมาปล่อยแต่ว่ามีลูกค่ะพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นไข่บ่ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งไปนำกันค่ะบักม่วงก็สิเบิดแล้วค่ะพี่น้อง โชคอนันต์มะม่วงก็จะหมดแล้ว อยากหยังก็ปลูกค่ะพี่น้องอยากหยังก็เอามาปลูก ปลูกที่ทุกอย่างที่ตัวเองกินกินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกค่ะเพราะว่าที่เฮาจำกัดพี่แป๊วสิเฮ็ดแบบนั้นค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้องเบิ่งชมไปนำกัน ยังถ่ายรูปยังถ่ายยังจับมุมกล้องบ่ทันงามเด้อค่ะพี่น้องก็ ขออภัยเด้อคันพากกับพากไป คือถ่ายเบิ่งแล้วค่ะถ่ายไปนำพากไปนำแล้วมันหลง หลงผิดหลงถูกบัดนี้ก็ได้มาตัดต่อใหม่คือเก่า ใส่ความพยายามหลายเติบอยู่เด้อค่ะมาเขามาให้กำลังใจเด้อค่ะช่อง YouTube สวนเศรษฐกิจพอเพียงเรียงทองค่ะ แล้วก็ฝากติดตามทางเพจนำนี้เด้อค่ะพี่แป๋วสวนพอเพียงเรียงทองค่ะแล้วก็เพจอันนึง หม่อมบัวสายฮาค่ะฝากติดตามเด้อ พอเกษียณมากก็สิพ่อได้เบิ่งพ่อได้พ้อหมู่ทางเพจ ทางเฟซหรอกค่ะ เฟซก็แป๋วจ๋าจีน่าค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องพาพี่น้องชมไปจังสิละ บรรยากาศโอ้ย ปลากระแยงมันหนาหลายก็เลยเอาออกค่ะพี่น้องแต่กำลังสิปงขึ้นใหม่มาเจาะมาแจ๊ะเพราะเฮาเน็บไปริมคลองก็มีนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ยามมื้อเช้ามาเราก็มานั่ง บ่ซั้นก็เลิกงานมาเราก็มาเบิ่ง เอาอาหารให้ปลาจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอยู่ค่ะ โอ้ย เป็นตาออนซอนเลยค่ะ ที่พักผ่อนหย่อนใจก็ว่าได้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ลงทุนก็บ่หลายเด้อพี่น้องผู้ใดสิขุดคลองใส่ไก่ก็ฟ้าวขุดเด้อ ซ้ำพะยางบ่ทันขึ้น มันยังเม็ดละผืนละพันสามร้อยกว่าบาทอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง คอยเรียนรู้เขามาศึกษาอยู่ใน อยู่ในเพจ อยู่ในเพจพี่แป๋วค่ะ พี่แป๋วสิเฮ็ดเป็นคลิปเรียว เป็น เป็นคลิป เป็นคลิปไว้ค่ะ ศึกษาไปเรื่อยๆ ศึกษาให้เข้าใจแล้วก็ ลงมือเฮ็ดลงมือปฏิบัติโลดเด้อค่ะ ไผลงมือก่อนก็ได้กินก่อน ลองผิดลองถูกมาคือพี่แป๋วนี่เทื่อสิอยู่โต สามปีกว่าจั่งรู้ จั่งเข้าใจเจ้าของค่ะว่าเฮ็ดแบบใดแบบใด คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะ ให้ชมภาพไปเรื่อยๆสักตอนเด้อ ชมภาพไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ โชคดีตลอดปี มั่งมีตลอดไป ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ ช่อง YouTube สวนเศรษฐกิจพอเพียงเรียงทองค่ะ ทางเพจกะค่ะ เพจ พี่แป๋วสวนพอเพียงเรียงทองค่ะ แล้วก็อีก เพจหนึ่ง หม่อมบัวสายฮาค่ะ แต่ว่าทางนั้นบ่ทันได้ลงหยังปานใดค่ะ บ่มีเวลา พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ โอ้ย ข้อยหนาวนี่ล่ะ ข้อยเลยคิดบ่